สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาทบทวนการใช้สูตรอินทิกรัลพื้นฐานนะคะสูตรแรกที่เราจะใช้ก็คือเราจะหาค่านะคะหา integrate x กำลัง n dx นะคะ เมื่อ n ของเราเป็นจำนวนจริง จะมีค่าเท่ากับทุกคนจำไว้นะคะว่า n บวก1เสมอ และก็หารด้วย n บวก1นั่นหมายความว่านะคะตัวเลขที่เป็นเลขกำลังบน x จะมีค่าเท่ากันกับตัวที่เป็นตัวหารมันก็คือตัวเดียวกันเสมอนะคะ แต่มีข้อแม้ว่า n ของเราห้ามเป็นเลขลบ1นะคะ อันนี้คืออันที่ใช้บ่อยมากตัวอย่างนะคะ เช่นสมมติว่าเราจะอินทิเกรตนะคะเป็น t ยกกำลัง3 dt นะคะ เราก็จะมอง x เป็น t นะคะ t แล้วก็ dt อันนี้เป็นตัวแปรเดียวกันเราก็อินทิเกรตได้เลยนะคะ และเลข 3 ก็มองเป็นตัว n เพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องเป็น3บวก1ส่วนด้วย3บวก1แบบนี้และบวกค่า4มีค่าเท่ากับ t ยกกำลัง4ส่วน4และบวก4อันนี้คือสูตรเริ่มต้นเลยนะคะ ซึ่งไม่ได้ยาก ทีนี้ถ้าเกิดว่าภายในโจทย์ของเรานะคะ มีการคูณกันเราจะต้องทำยังไง วิธีการก็คือเราต้องคูณกันให้เสร็จก่อนนะคะอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเรามี 2t ลบ1คูณกับ t กำลัง3บวก2นะคะ และคูณกับ2และ dt ซึ่งเป็นการคูณกันเราจะทำยังไงนะคะและง่ายๆเลยนะคะ เราก็ต้องมาไล่ทดดูนะคะว่าตัวที่เราคูณกันมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีนะคะ 2t ลบ1คูณกับ t กำลัง3บวก2หลักการคูณกันของเราก็คือทุกตัวต้องเจอกันนะคะ เอาตัวแรกก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือเลข 2t นะคะ ตัว t กำลัง3เมื่อเจอกันนะคะ เลข2คงเดิมแต่ตัว t กำลังจะเปลี่ยนนะคะ จากกำลัง1กับ3ก็รวมกันเป็น4นะคะฐานเหมือนกันเลขกำลังบวกกันนะและตัวต่อไปก็จะกลายเป็นตัวเลขคูณกันก็ได้เป็น4นะคะ แล้วก็ตัว t ต่อไปตัวที่2นะคะ ก็เป็นเลขลบ1นะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ t กำลัง3กับลบ2โอเคนะคะ ทีนี้เราจะเอาทั้งหมดตัวนี้นะคะ เอาไปคูณต่อด้วยเลข2นะคะ เอาไปคูณกับเลข2ก็เอาตัวเลขคูณนะคะ ตัวเลขคูณตัวเลขก็จะได้เป็น 4t กำลัง4บวก 8t ลบ 2t กำลัง3และลบ4แล้วเอาทั้งหมดนี้ไปอินทิเกรตนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายอินทิเกรตของเราตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตนะคะ 4t กำลัง4ลบ 8t บวก 8t นะคะลบ 2t กำลัง3แล้วก็ลบ 4 dt ตัวนี้นะคะ integrate ผลบวก จากการคูณกลายเป็นผลบวกลบนี่ก็คือง่าย นั่นหมายความว่าเราจะ integrate ทีละตัว และเราจะ integrate เฉพาะตัวแปรนะคะ ส่วนตัวเลขนั้นจะมีค่าคงเดิมนะคะ ที่อยู่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ4คูณ t กำลัง5 4บวก1นะคะ เลขกำลังเปลี่ยนนะคะ แล้วตัวที่ยกกำลังกับตัวหารจะเป็นเลขตัวเดียวกันเสมอสำหรับสูตรนี้นะคะ ต่อไปตัวที่2ค่ะ บวกต่อเลยนะคะ เลข8คงเดิม แต่ตัว t ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวแปรต้องเปลี่ยนนะ มันจะไม่คงเดิมนะคะ ก็จะกลายเป็น t กำลัง1บวก1ได้2และส่วน2ต่อไปนะคะ เลขลบ2คงเดิม t กำลัง3จะต้องขยับเป็น4ส่วน4และสุดท้ายนะคะลบ4ก็จะกลายเป็นลบ 4t นะคะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงหมดนะคะ และบวกค่าคงที่4นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นการตัดทอนตัวเลขนะคะ แต่ว่าพื้นฐานหลักๆ ก็คือให้เห็นภาพของตัวเลขชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็คือตัว t ยกกำลัง4จะต้องเปลี่ยนเป็น5กับ5 t กำลัง1เพิ่มเป็น2กับ2 t กำลัง3เพิ่มอีก1เป็น4กับ4ส่วนตัวที่เป็นค่าคงที่เราก็จะเพิ่ม t เข้าไป1ตัวนะคะ มันก็เหมือนทุกคนเนี่ยเพิ่ม t เข้าไป1ตัวหมดเลยนะคะ ทุกคน ทีนี้สำหรับโจทย์ที่เป็นการหารก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคนเราก็จะ integrate นะคะ อย่างเช่นสมมติว่า เรามี t ยกกำลัง5ส่วน t ยกกำลัง7 dt ตัวนี้ทำยังไงเราก็จะทำการตัดทอนกันนะคะ เลขกำลังก็จะลบกันนะคะ มันก็จะกลายเป็น t ยกกำลังลบ2 dt เพราะอะไรนะคะ เพราะว่า t ยกกำลัง5ย้าย t กำลังเศษขึ้นมาคูณนะคะ ก็เป็นลบ7นะคะ ก็จะกลายเป็น t ยกกำลัง5บวกลบ7ก็คือ t ยกกำลังลบ2อันนี้โดยหลักการทั่วไปของเลขยกกำลังนะคะ ถ้าคูณก็จะเอามาบวกกัน ทีนี้เราก็ integrate นะคะ t ยกกำลังลบ2จะเพิ่ม t ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็จะเหลือลบ1ตัวส่วนด้วยลบ1แล้วก็บวกค่า4นะคะ ทีนี้ในหลักการตอบนะคะ เราไม่นิยมจะตอบเป็นเลขกำลังติดลบนะคะทำยังไงมันถึงจะเป็นติดบวกได้ก็ต้องเปลี่ยนที่อยู่นะคะ จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนะคะสำหรับตัวยกกำลังติดลบเขาก็จะเปลี่ยนเป็นติดบวกนะคะ ตัวนี้เราก็จะได้เป็น1ส่วนลบ t กำลังลบ1 t กำลังลบ1ตัวนี้กลายเป็น t กำลัง1แล้วก็บวกค่า4ค่ะส่วนเครื่องหมายลบตัวนี้นะคะ เขียนตรงนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่เราเอาไปวางไว้ด้านหน้าหรือเอาไว้กับลบ1ก็ได้นะคะก็จะกลายเป็นตัวนี้ ทีนี้สูตรที่เราจะเจอได้อีกนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ถ้ายกกำลังแล้วมันไม่ใช่ตัวเดียวนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะ integrate นะคะ 3x ลบ5ทั้งหมดยกกำลัง2อย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยเราไม่สามารถจะเอาไปเทียบเคียงกับสูตรยกกำลัง n dx แบบนี้ได้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยสังเกตนะคะว่าอันเนี้ยมันจะต้องเป็น x แล้วตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวแปรเดียวกัน ถึงจะใช้สูตรนี้ได้ ทีนี้เราจะใช้สูตรไหนนะคะ เราจะมีอีกสูตรหนึ่งค่ะ เรียกว่าการแทนค่าตัวแปรใหม่ เรียกว่าการมอง u จะเปลี่ยนเป็น u กำลัง n du นะคะ เราจะใช้สูตรนี้แทนได้นะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็น dx นะคะ โอเค ทีนี้วิธีการของเราทำยังไงนะคะ ตัวนี้เราสามารถนะคะ มองนะคะ ให้ u เป็น 3x ลบ5โดยที่เราไม่ต้องเอายกกำลังสองมานะคะ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าสูตรยกกำลังให้เอาแค่ตัวฐานมานะคะ ให้เอาแค่ตัวฐานมาก็คือเอาแค่ตัวนี้นะคะ 3x ตัวนี้ค่ะ มองให้มันเป็น u ทีนี้วิธีการนะคะ นอกจากคือถ้าเราจะเปลี่ยนเอา x ออกแล้วมองเป็น u dx ตัวนี้นะคะ ก็จะต้องโดนเปลี่ยนเช่นกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ต้องโดนเปลี่ยนนะคะ แล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ค่ะ คือเราจะต้องทำการ diff u เทียบ x นะคะ ก็คือ diff 3x ลบ5ได้3ลบ0ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเราจะหา dx เราก็จะทำการสลับที่กันนะคะ ก็จะได้เป็น du นะคะคูณ1ส่วน3ถูกไหมคะ แล้วก็เท่ากับ dx ซึ่งตัวเนี้ยมันคือตัวเดียวกัน ตัวเนี้ยค่ะ dx กับที่เราเห็นเนี่ยคือตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนะคะ เราก็จะเอาไปแทนค่านะคะ เพราะฉะนั้นตัวโจทย์ของเราตัวนี้นะคะ ที่เรามองทดไว้ตรงนี้ เราก็จะเอาไปแทนค่าในโจทย์ เพราะฉะนั้นจาก integrate นะคะ ตัว 3x ลบ5จะถูกมองเป็นตัว u เลขกำลังก็จะเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัว dx ก็จะเอาความสัมพันธ์ x กับ u ที่เรา diff ไปแทนค่า ก็จะกลายเป็น1ส่วน3 du ทีนี้เราก็จะสามารถนะคะ จัดการนะคะ ดึงตัวเลขที่อยู่ใน integrate ได้นะคะ โดยคุณสมบัติของการ integrate เราสามารถดึงตัวเลขออกได้นะคะ เราก็จะเหลือ integrate แค่ u กำลังสอง du เสร็จแล้วเราก็จะโฟกัสแค่นี้ค่ะว่ามันสามารถใช้สูตรได้ไหมนะคะคำตอบของเรามันก็คือสูตรนี้ค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะคำตอบก็คือ u กำลัง n บวก1ก็คือตัวเลขกำลังจะเพิ่มไป1แล้วก็ตัวหารนะคะ เป็นตัวเดียวกันก็คือ n บวก1แล้วก็บวก c นะคะเพราะงั้นตัวนี้ค่ะ เราก็เอามาใช้กับโจทย์เรา เราก็จะ integrate ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็จะเป็น1ส่วน3 u กำลัง3ส่วน3 แล้วก็บวกค่า c ทีนี้เราจะตอบเป็นตัว c เลยก็ไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนตัว u ออกนะคะ ก็จะเป็น1ส่วน3 u ของเราที่เรามองก็คือสีเหลืองตัวนี้นะคะ ก็คือ 3x ลบ5ทั้งหมดกำลัง3แล้วก็คือบวก c ก็เป็นอันจบ แบบนี้นะคะ แล้วเลขกำลังที่เราเจอบ่อยอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือ square root หรือรากก็เจอบ่อยนะคะ อย่างเช่น integrate นะคะ เป็น5ลบ 3x นะคะทั้งหมดยกกำลังรากที่2 dx แบบนี้นะคะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไม่สามารถจะไปใช้สูตรเป็น x กำลัง n dx ได้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าจากสูตรนะคะ มันจะต้องเป็นตัวแปร ตัวเดียวกันกับของตัวที่อยู่หลัง diff ที่ยกกำลัง แต่ของเรามันไม่ใช่นะคะ ของเรามันเป็นตัวแปร x นะ แต่ว่าตัวที่ยกกำลังอะค่ะ มันไม่ใช่ x ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้สูตรนี้ไม่ได้ เราก็เลยต้องขยับไปใช้สูตรที่ยืมมาใช้ตัวแปรใหม่ก็คือ u กำลัง n กับ du ตัวนี้แทน ทีนี้ถ้าเราจะใช้สูตรนี้นะคะ เราก็ต้องมีการมองตัวแปรเทียบก็คือสร้างตัวแปรใหม่อยู่นะคะ ตัวที่เราจะเทียบอาจารย์จะย้ำนะคะว่าจะเป็นตัวที่ยกกำลัง แต่เราจะไม่เอาเลขกำลังมานะคะ ถ้าเป็นโจทย์ข้อนี้นะคะ นั่นก็คือตัวที่เราเห็นตัวนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นตัวแค่นี้นะคะ ทุกคนเราไม่เอา square root มา ตัวนี้มีค่าเท่ากับ5ลบ 3x นะคะ เหมือนเดิมค่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนอกจากจะมอง u แล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปหา diff x เปลี่ยนเป็น diff u diff x ต้องเปลี่ยนเป็น diff u นะคะ เราก็ไม่สามารถจะเดา เราจะต้องเอามาจากความสัมพันธ์ที่เราตั้ง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ diff u เทียบ x นะคะ ก็จะได้เท่ากับ diff 5เป็น0 diff 3x ได้ลบ3นะคะ ทีนี้เราก็จัดการจัดข้างใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น1ส่วนลบ3 diff u diff u แล้วก็ diff x เราก็ย้ายข้างนะคะ เราก็จะได้ตัวนี้เป็นความสัมพันธ์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น dx ตัวเดียวกันกับอยู่ในโจทย์ เสร็จแล้วเราทำยังไงก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน เราก็จะต้องเอาทั้งหมดนี้ไปแทนค่าในสูตร ก็จะกลายเป็น integrate square root u แล้วก็1ส่วนลบ3 du นะคะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ ตัวเลขเราดึงออกมาเป็น1ส่วนลบ3แล้ว integrate เฉพาะตัว u ทีนี้ root u มีค่าเท่าไหร่ ถ้าเป็น square root นะคะ เขาก็จะเป็นเลขกำลังเศษส่วน ส่วน2เนาะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีรากที่ n เนาะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น u ยกกำลัง1ส่วน n นะคะ ได้แบบนี้เช่นกัน เพราะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น u ยกกำลัง1ส่วน2แล้วก็ du เราก็จะเอาไปใช้สูตรตัวนี้ค่ะคราวนี้ แปลว่าเราต้องมอง n เป็น1ส่วน2นะคะ ซึ่งเลขกำลังมันจะเพิ่มไป1นะคะเป็น n บวก1และส่วนด้วย n บวก1และบวก4ของเราเป็น1ส่วน2ใช่ไหมคะ1ส่วน2บวก1ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน2บวกด้วย2ส่วน2เราก็จะได้เป็น3ส่วน2เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะได้เป็นลบ1ส่วน3นะคะ คูณอยู่กับ u ยกกำลัง3ส่วน2ส่วนด้วย3ส่วน2และบวก4นะคะ ก่อนจะตอบนะคะ ทุกคนก็จะต้องเอา u ออกแค่นั้นเองเลยนะคะ อันนี้กับเศษส่วนนะคะ จะได้เป็นลบ2ส่วน9เนาะตัวเลข ส่วนตัว u ของเรานะคะก็คือวงเล็บ5ลบ 3x ต้องใส่วงเล็บเพราะว่ามันมีหลายตัวนะคะ ทั้งหมดนี้จะยกกำลัง3ส่วน2นะคะ3ส่วน2แล้วก็บวก4เป็นอันจบ อันนี้เจอบ่อยนะคะสำหรับเลขกำลัง ทีนี้มันก็จะมีอีกแบบที่เราเจอบ่อยนะคะ ก็ เป็นการยกกำลังแต่ว่า อยู่ด้านล่างนะคะ เช่น5ส่วนด้วย2t บวก1นะคะ ทั้งหมดนี้ยกกำลัง10 dt นะคะ ตัวนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ เราไม่สามารถจะใช้สูตร x กำลัง n dx ซึ่งถ้าเรามอง x เป็น t มันก็จะกลายเป็น t กำลัง n dt ตัวนี้ค่ะใช้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าตัว ยกกำลังนะคะ ก็คือ ในสูตรอ่ะมันจะต้องเป็นตัว t ตัวเดียวกันกับที่อยู่หลังดิฟแต่ของเราอ่ะมันไม่ใช่นะคะ ตัวฐานของเรามันเป็น 2t บวก1มันไม่ใช่ t ตัวเดียว เพราะฉะนั้นไม่สามารถใช้สูตร x กำลัง n หรือ t กำลัง n แต่เราสามารถใช้วิธีการมอง u u กำลัง n du เข้าช่วยได้นะคะ ทีนี้ตัวนี้เราก็จะมอง u เป็นเฉพาะฐานนะคะ ไม่เอาเลขกำลังนะคะ ไม่งั้นมันก็จะ integrate ยากไปอีกนะคะทุกคน ทีนี้ถ้าเรามอง u เป็นเฉพาะฐานก็คือ 2t บวก1นะคะ diff u เทียบ t ของเราก็จะได้เป็น2บวก0นี้เราก็ทำการ จัดข้างนะคะ ก็จะได้เป็น1ส่วน2 du เท่ากับ dt ค่ะเดี๋ยวเราจะเอา dt ตัวนี้ไปเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้เปลี่ยน นะคะ dt กับ dt ซึ่งเป็นตัว1ส่วน2ของเรา อันนี้ตัวทดเรา เพราะฉะนั้น integrate ของเรานะคะ ถ้าเรามองตัวแปรใหม่ก็จะกลายเป็น5ส่วนด้วย ตัว กลุ่มนี้ก็จะมองเป็นตัว t เอ้ย มองเป็นตัว u นะคะ ก็จะได้เป็น u ยกกำลัง10ส่วนตัว dt ก็จะเปลี่ยนเป็น1ส่วน2 du เราก็สามารถดึงตัวเลขออกได้นะคะ ก็จะเป็น1ส่วน2 integrate ดึงเลข5ออกมาด้วยนะคะ ก็เป็น5ส่วน2ส่วน u ตัวนี้นะคะ ถ้ามันอยู่ข้างล่างมันก็จะใช้สูตร u กำลัง n ของเราไม่ได้ เพราะว่า u ต้องอยู่ด้านบน แต่โดยคุณสมบัติแล้วนะคะ ถ้าเรามี u ยกกำลังด้านล่าง เราสามารถเอาขึ้นมาด้านบนได้ แต่ว่าเลขกำลังจะต้องตรงข้ามก็กลายเป็นลบ10เพราะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น u กำลังลบ10อันนี้เป็นหลักการง่ายๆของเลขกำลังเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้เป็น5ส่วน2นะคะ u ยกกำลังนะคะ เพิ่มไป1ตัวจากลบ10กลายเป็นลบ9นะคะ เพราะว่าเพิ่ม1แล้วก็บวกค่า c เพราะนั้นเราก็จัดการนะคะ ได้เป็นลบ5ส่วน18ตัว u ก็คือ 2t บวก1ยกกำลังลบ9และบวก c นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจัดรูปใหม่ให้สวยงามเลขกำลังไม่ติดลบเราก็ทำได้นะคะ ก็คือเอาตัว u ของเราไปอยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะกลายเป็น u 18นะคะ แล้วก็วงเล็บ 2t บวก1ยกกำลัง9เห็นไหมคะ เลขกำลังจะเปลี่ยนเป็นติดบวกนะ มันจะแค่สลับเครื่องหมายกันนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งจากบนลงล่างหรือจากล่างขึ้นบน เลขกำลังของเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายติดลบตรงข้ามค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบที่จะเจอบ่อยนะคะสำหรับการยกกำลังนะคะ ก็จะมียกกำลังด้านล่าง มีรากที่2รากที่3รากที่4รากที่5นะคะ แล้วก็มียกกำลัง n นะคะ ยกกำลัง2 3 4 5แล้วก็มีอยู่ในรูปของการคูณการหารกันใดๆพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทวนในรูปของการอินทิเกรตที่เป็นเลขกำลังอันนี้เป็นหมวดหนึ่งที่เราใช้บ่อยมากนะคะ อีกหมวดหนึ่งที่เราจะใช้บ่อยนะคะ ก็คืออยู่ในรูปของตรีโกณมิตินะคะ ซึ่งตรีโกณมิตินะคะ ก็จะต้องมาทราบพื้นฐานก่อน อันนี้คืออยากให้นักศึกษาจำมากๆเลยนะคะ ก็คืออยู่ในรูปของตรีโกณนะคะ มีอะไรบ้างตรีโกณมี sin นะคะ sin u นะคะ cos u นะคะ ทีนี้ถ้าเราเอา sin กับ tan มาหาร sin กับ cos มาหารกันนะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นค่า tan นะคะ ทุกคน มันก็จะกลายเป็นค่า tan ขอให้จำสามอย่างนี้หลักๆเลยค่ะ1 sin 2 cos และ3 tan ทีนี้มันก็จะมีหมวดตรงข้ามกันนะคะ ตรงข้ามกับ tan นะคะ ก็คือ cot ค่ะ cot u จะสลับเป็น cos u ส่วนด้วย sin u นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะกลายเป็นสูตรที่4ส่วนสูตรที่5นะคะ ก็จะกลายเป็นส่วนกลับของ cos นะคะ ก็คือ1ส่วน cos u มีค่าเท่ากับ sec u แล้วก็สูตรที่6ก็จะเป็นส่วนกลับของ sin นะคะ ก็คือ1ส่วน sin u ตัวนี้มีค่าเท่ากับ cosec u อันนี้อยากให้ทุกคนจำให้ดีนะคะ ความสัมพันธ์ไซน์ก่อนนะคะ ไซน์ cos tan cot sec cosec ไซน์ส่วน cos ได้ tan ตรงข้าม tan คือ cot ก็คือ cos ส่วนไซน์ตรงข้าม cos ก็คือ1ส่วน cos ก็คือ sec นะคะ ตรงข้ามไซน์1ส่วนไซน์ก็คือ cosec อันนี้คือตรีโกณทั้ง 6 ตัว ทีนี้ในแต่ละตัวเขาก็จะมีสูตร integrate ตามนี้เลยนะคะ อันนี้พวกเราต้องทำการท่องนะคะทำการท่องจำทีนี้เวลาที่เราจะ integrate นะคะ ก็ต้องดูโจทย์ก่อน แล้วก็เลือกสูตรที่เหมาะสมกับโจทย์นะคะตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะ integrate นะคะตัว cosec 2x cot 2x dx แบบนี้นะคะ ทุกคนเราควรจะเลือกสูตรไหน เราก็ควรจะเลือกสูตรที่มันมีตัวฟังก์ชันที่เรามีนะคะ อย่างเช่น cosec กับ cot นี่สูตรที่เป็นไปได้ก็จะมีสูตรที่10สูตรที่8สูตรที่6ถูกไหมคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับ cot กับ cosec ทีนี้ใกล้เคียงสูตรที่เราเห็นก็น่าจะเป็นสูตรที่10ถูกไหมคะ ตัวนี้น่าจะเป็นสูตรที่10ถ้าเป็นสูตร10ตัวนี้นะคะ สิ่งที่ต่างจากสูตรนะคะ ในสูตรเขาจะเป็น cot u cosec u cot u แล้วก็ต้องเป็น diff u ก็คือตัวแปรจะต้องเป็น u ทั้งหมด แต่ของเราจะเป็น 2x 2x กับ x เห็นไหมคะ มันไม่เหมือนกันทั้ง3ตัว เพราะฉะนั้นเราต้องปรับให้เขาเหมือนกันก่อนด้วยการมองตัว u นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคการใช้ตัวแปรใหม่นะคะ เราก็จะให้ u เป็น 2x นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะต้องเปลี่ยน diff x ออกไปเป็น diff u นะคะ ด้วยความสัมพันธ์นะคะ diff u เมื่อ u ตัวนี้นะคะ เราให้ u เป็น 2x diff u ก็คือได้ 2 ทีนี้เราก็ทำการสลับเนาะจัดข้างตัวนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็น1ส่วน2มาอยู่กับ u แล้วก็ dx ก็ขึ้นไปอยู่คนเดียว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอา dx ตัวนี้นะคะ เอาไปใส่ในโจทย์ก็คือตัวนี้เนาะนี่นะคะ ที่เราเห็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวที่เราตั้งทดไว้ตัวนี้นะคะ เมื่อเราเอาไปแทนค่าในโจทย์มันจะกลายเป็น integrate cosec u นะคะ cot u แล้วก็1ส่วน2 du ทีนี้เราสามารถดึง1ส่วน2ตัวนี้ออกไปด้านหน้าได้ก็จะกลายเป็น1ส่วน2 integrate cosec u cot u diff u ซึ่งตัวนี้ก็จะตรงกับสูตรที่10เลย ซึ่งสูตรที่10นะคะ เราก็จะได้คำตอบมาตามสูตรเลยนะคะ ก็คือเขาจะบอกว่ามันเท่ากับลบ cosec u บวก c เราก็เอาตัวนี้มาตอบเลยค่ะ เพราะว่ามันเข้าสูตรที่10แล้ว ตัวนี้นะคะ สูตรที่ 10 เขาตอบว่าลบ cosec u เพราะฉะนั้นของเราก็จะได้เป็น1ส่วน2นะคะ แล้วก็ลบ เนาะถ้ามีเครื่องหมายลบนะคะ เราก็จะใส่วงเล็บก่อนนะคะ cosec u ลบ cosec u แล้วก็บวก c เลยเนาะโอเคตัวนี้ปิดวงเล็บนะคะ แล้วก็บวก c ทีนี้ก่อนตอบเราก็เอา u ออกนะคะ ก็จะเป็น1ส่วน2ดึงลบออกมา ก็จะเป็น cosec 2 x บวก c แบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน ลองดูอีกนะคะ สมมติว่าเรามี integrate เป็น cosec 5x dx นะคะ ตัวนี้ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวที่ เป็นตัวมุมนะคะ ที่อยู่กับตรีโกณกับตัวด้านหลังตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน เพราะนั้นตัวนี้เราจะใช้สูตรเลยไม่ได้เนาะมันไม่ใช่ตัวเดียวกัน เราจะต้องทำการมองอยู่ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้เป็นตัวเดียวกันก็น่าจะเป็น 5x และเราก็ diff u นะคะก็จะได้ 5ทำการสลับเนาะก็จะกลายเป็น1ส่วน5 diff u เท่ากับ diff x นะคะ ตัวนี้เราก็จะเอาไปแทนในโจทย์ มันก็จะกลายเป็น integrate cosec u นะคะ ส่วนตัว diff x ตัวนี้นะคะ ทุกคนก็จะต้องเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ตัวนี้นะคะ diff x เท่ากับ1ส่วน5 du นะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้มันจะ ไปตรงกับสูตรที่เท่าไหร่เลยเราไปดู อันนี้เราดึง1ส่วน5ออกไปได้นะคะดึง1ส่วน5ออกไป ไปตรงกับสูตรที่6นะคะ ตอบเป็น ln absolute cosec u ลบ cot u นะคะตัวนี้ก็คือเป็นสูตรที่6ซึ่งเขาตอบนะคะ ln นะคะ absolute ก็คือ cosec u ลบ cot u บวก c เราก็จะเอาตรงนี้มาตอบนะคะก็จะได้เป็น1ส่วน5 ln absolute นะคะ cosec u ลบ cot u แล้วก็บวกค่า c นี่เลยนะคะ ทีนี้ก่อนจะตอบจะต้อง เอา u ออกนะคะ อย่าลืมนะ cosec u คือ 5x นะคะลบ cot u ก็คือ 5x นะคะ แล้วก็บวกค่า c ตัวนี้ก็เป็นอันจบนะคะ อันนี้คือเราต้อง จำสูตรนะคะจำสูตรให้ได้ โอเคค่ะ ทีนี้ ดูอีกนะคะสมมติว่าเรามี integrate นะคะเป็น sin 3x ลบ5นะคะ แล้วก็ dx ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตรีโกณเราต้องสังเกตก่อนว่าเนี่ยค่ะ ตัวที่ตามหลังพวกตรีโกณแล้วก็ตัวแปรเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ถ้ามันไม่เป็นตัวเดียวกัน เราก็จะยัง integrate ไม่ได้ต้องอาศัยการมอง u เข้าช่วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมอง u เป็น 3x ลบ5นะคะ diff u เทียบ x นะคะ ก็จะได้เป็น3ลบ0สลับด้านกันก็เป็น1ส่วน3นะคะ du เท่ากับ dx แบบนี้ ทีนี้เราก็จะเอาตัวนี้ไปแทนค่าใน integrate ก็จะกลายเป็น integrate sin นะคะ 3x ลบ5ตัวนี้ก็มองเป็น u ส่วน dx ตัวนี้นะคะ เราก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์เนี่ยตัวนี้นะคะ dx นี่กับ dx ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวกันก็จะมีค่าเท่ากับนะคะ เป็น1ส่วน3 du ทีนี้เราก็ดึง1ส่วน3ออกมาด้านหน้าแบบนี้ ตัวนี้มันก็จะไปตรงกับสูตรนะคะ สูตรที่1เลยนะคะทุกคนย้อนกลับขึ้นไปดูสูตร ก็จะเป็นสูตรที่1 sin u มันได้ลบ cos u บวก c อันนี้คือคำตอบ ลบ u บวก c นะคะเราก็เอาตัวนี้มาใส่คำตอบก็จะกลายเป็น1ส่วน3ลบ cos u บวก c ก็คือ1ส่วน3ดึงลบมานะคะ แล้วก็ cos u ก็คือ 3x ลบ5และบวก 4 เป็นอันจบ